สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีหลัก สูตรหลักหน่วยบนนะครับ จะมาทำให้เพื่อนๆชมนะครับของงวด วันที่ 1 มิถุนายนนะครับปี 68 ที่จะถึงนี้มีอีกไม่กี่วันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปสูตร หลักหน่วยบนนะครับ ย้อนหลังไป 5 งวดนะครับงวดที่ 1 นะครับ 16 มีนาคมนะครับ 90123 นะครับหลักหน่วยบนนะครับออก 563 นะครับ อันนี้ผ่านนะครับ วันที่ 1 เมษายน 68 ได้เลขหลักหน่วยบนนะครับ 56789 ออก 687 ผ่านนะครับเข้าเลข 7 วันที่ 16 เมษายน 68 ได้เลข 67890 หลักหน่วยบนเลขที่ออกนะครับ 227 เข้าเลข 7 นะครับผ่านนะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 68 นะครับ 809 นะครับ 809 809 12 นะครับเลขจะออก3เป็น8นะครับเข้าเลข 8 หลักหน่วยบนผ่านนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ 2 3 4 5 6 ออก 309 งวดนี้หลุดนะครับ ไปเข้าหลักร้อยนะครับเลข 3 งวดถัดไปก็ 1 มิถุนายนปี 68 ต่อไปก็เราจะมาเข้าสูตรหลักหน่วยบนกันเลยนะครับของงวดวันที่ 1 มิถุนายนปี 68 นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับเอา เลขท้าย 3 ตัว ของงวดที่แล้วมาตั้งนะครับ ก็จะได้เลข 309 ตั้งบวกด้วยเลขสูตร เลขสูตรของเราจะเป็นเลข 9 นะครับ บวกด้วย เลข 3 ตัวท้ายบนนะครับ จะได้เลข 3 บวก 9 ได้ 2 0 บวก 9 ได้ 9 9 บวก 9 ได้ 8 เราจะได้เลข 3 ตัวนี้นะครับ 298 ทีนี้เราก็จะบวก ร้อยมาลัยลงมาให้เหลือตัวเดียวนะครับ2 บวก 9 เท่ากับ 1 9 บวก 8 เท่ากับ 7 บวกร้อยมาลัยลงมา 1 บวก 7 เท่ากับ 8 ก็จะเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ คือได้เลข 8 ได้เลข 8 หลักหน่วยบน 5 ตัวก็จะนับจากเลข 8 ไปนะครับ 5 ตัวเดินหน้านะครับ 5 ตัวจะได้เลข 9 เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 จะได้เลขหลักหน่วยบน 5 ตัวนะครับ 9 0 1 2 3 ของงวดวันที่ 1 มิถุนายนปี 68 นะครับ เราจะมารอดูกันว่า งวดวันที่ 1 มิถุนายนปี 68 เลข 5 ตัวนี้นะครับ หลักหน่วยบนจะเข้าให้หรือเปล่านะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ท้ายคลิปก็ฝากผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม